กล้องนี่ พี่ไปจับมาสั้นๆ ให้ผมก่อนนะ มันตื่น
สวัสดีครับ อะไรก็ถ่าย ชำนาญบ่าวไทบ้านนะครับ วันนี้พาผู้ช่วยสายนะครับ แล้วก็สาธารณสุขปศุสัตว์อำเภอบ้านกรวดนะครับ มาฉีดวัวนะครับ ฉีดวัว ฉีดวัวนะครับ ป้องกันโรคลัมปีสกินนะครับ นี่นะครับ
ไม่ดึง จะดังให้ได้เลย
ไอ้ตัวนี้ก่อน
เอาท้องได้บ่
ได้ครับ เพราะว่ามัน
มาลูก มาลูกครับ ไม่เป็นไร
เอาลูกมา เอาลูกมา มานี่ มานี่ โอ้ ขาดเลย ขาดเลยทีนี้ โอ้ย
จับยากบ่ล่ะบัดนี้
บ่ยากอีนั่น
อีนั่นง่าย แต่ว่าอีนี่นะมันสิจับยาก
นี่มันจับยาก เดี๋ยวจะเอาอีกชิ้นหนึ่งก่อน วัวขาดเลยแม่
โอ้ เห็น
เดี๋ยวผมล็อกมันเอง
อีนั่นล่ะยาก ย่านคน
เดี๋ยวบาดพังเลยนะ
ไอ้ตัวน้อยได้แล้วมั้ง
ครับ แล้วตัวเดียวเนี่ย
จับเข้า จับเข้า
เดี๋ยวเอา
มื้อนั้นผมว่าไปกินเตาบักอย่างไงเนาะ งัวตำหัก สังกะสีกับตักหัว
ไงเอ้ย หลากเขาดิ
มานี่ลูก มา มานี่ มานี่
เอาแห้งก้นก็แห้งง่วง
เป็นยังไงฮะนี่ เดี๋ยวกูก็ขายมึงนะ
เออ ใส่เสานั่นละ
เนี่ยเสานี่
โอ้ย เสานั่นก็บ่มันคง
ใส่เสายาง
อย่าบอกว่าได้เฮ็ดคอกใหม่ได้
โอ้ย ดึงไปด้านหลัง เออ มันเห็นบ่ได้แม่
เกิดความระแวง หนึ่ง สอง สาม จุ๊บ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 
โอ้ย มันเสียไง ที่ฉีดนี่แหละมันกัน มันกัน
เอ๊ะ เรียบร้อย
ปาที่นี่ปล่อยมาเลย เอาลงเขื่อน
ปล่อยตัว อย่าวิ่ง เขาฉีดยาให้มึงซื่อ
อีแม่นั่นจังไปผูกคอมันไว้ก็ได้ดอก
ปล่อยแล้วมันไปเลยติ
จ้า คันปล่อยมันก็พากันย่างลงไปเลยนั่นแหละ
ด้วย
โอ้
ถ้าฉีด เดี๋ยวจะเอาเชือกนี้ไปมัด
โอ้ มีการยืนถ่ากันอีกเนาะ
ไม่
มันแบบนั้นตัว คันมันพากันปล่อยกันไปสิปุ๊บ คันบ่เห็นเจ้าของมันก็ไปยืนถ่าอยู่พุ้นเด้ปากทางเด้
มา มา ถ่ายรูป
คุณหมอ
กับคุณหมอเลย
เออ คุณพี่หมึก มาถ่ายรูปให้แน่ค่ะ คุณพี่หมึก
ปศุสัตว์อำเภอบ้านกรวดนะครับ ฉีดโรค
ลัมปีสกิน
ลัมปีสกินนะครับ ทีมงานผู้ช่วยบ้านสายถั่วสองใต้นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ฝากติดตามช่องเล็กๆ นะครับ
แต่ไม่ใหญ่